เป็นงานแปลง cdi A100 นะครับ คันนี้เป็นของลูกค้านะครับที่ส่งมานะ ส่งมานานแล้วล่ะนะครับ หลายเดือนผมไม่มีเวลาทำให้นะครับ เนื่องจากติดปัญหา ทำบ้านอยู่นะครับทำบ้านทำร้านอยู่นะครับ คันนี้มีมาแก้ระบบไฟนะครับ แก้ระบบไฟใหม่ทั้งหมดนะครับ เนื่องจากว่าแปลง cdi มาแต่ว่า ไม่ได้ทำเป็น 12 โวลต์นะครับ เดี๋ยวก็มีคำถามอีกนะครับว่าใช้ของอะไรนะครับ อันนี้คือ ต้องบอกก่อนว่า งานดัดแปลงนะครับ ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่ให้มานะครับ ไม่มีอะไรตายตัวนะครับ อย่างเช่นคันนี้นะครับ มีชุดไฟมาให้นะครับ2ชุดนะครับ ชุดหนึ่งคือแปลงมาแล้วคือเป็นชุดนี้นะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งเป็นชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ใช้นะครับ เนื่องจากว่า ผมใช้แค่แม่เหล็กนะครับ คือตัวเก่าก็ใช้ได้นะครับ ชุดนี้ที่ส่งมาให้อีกชุดหนึ่งนะครับ บอกว่าเป็นของ GTO นะครับ ผมมองเป็นของ Honda เลย แต่ก็ดูไม่ออกนะครับ ดูไม่ออกก็ไม่ค่อยจะเซียนเท่าไหร่นะครับ แต่ไม่ได้ใช้นะครับ ตอนนี้ผมมาดัดแปลงของเก่านะครับ คอยสตาร์ทนะครับ ผมเปลี่ยนแป้นตัวในนะครับ ของเดิมเดี๋ยวให้ดูก่อน ของเดิมจะเป็นแป้นตัวนี้นะครับ แป้นเดิมแล้วก็เป็นคอยแสง2ก้อนแบบนี้นะครับ ของ A100 นะครับ แล้วก็มีคอยสตาร์ทนะครับ ของเดิมคือแปลงมาเพียงแค่คอยสตาร์ทคือเปลี่ยนคอยสตาร์ทเป็นของ RC มาอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ยังเป็นคอยแสงเดิมทำให้มีปัญหาเรื่องระบบไฟนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยบอกเวลาแปลงนะครับ แปลงครั้งเดียวก็คือแปลง 12 โวลต์ด้วยนะครับคำว่า 12 โวลต์ไม่ใช่ว่าเอาคอยแสงของเดิมมาแล้วก็เปลี่ยนแค่แผ่นชาร์จแล้วก็จบครับ อันนี้ผมแปลงตามอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่มีอยู่ แม่เหล็กตัวนี้ติดรถมา ผมไม่รู้ของอะไรนะครับ คือติดรถมาคือแปลงมาแล้วนะครับ ผมก็มาดัดแปลงจากที่มีอยู่นะครับ เปลี่ยนแป้นนะครับ แป้นเป็นของ RXK นะครับ หรือว่า Concord นะครับ คอยสตาร์ทเปลี่ยนเป็นของ Concord นะครับ คอยแสงผมจะใส่ของ RXZ ให้นะครับไฟมันจะดีกว่านะครับแผ่นชาร์จไฟนะครับใส่ของ เวฟร้อยนะครับเป็นเวฟร้อยตัวเก่าให้นะครับนะแต่ตอนนี้คอยแสงกับแผ่นชาร์จยังไม่ได้เดินนะครับเนื่องจาก แถวนี้หาซื้อยากนะครับก็เดี๋ยวต้องสั่งนะครับผมมาให้ดูตำแหน่งไฟนะครับ ตั้งจังหวะจุดระเบิดนะครับ คอยสตาร์ทจะอยู่ตำแหน่งช่วงนี้นะครับช่วงนี้นะครับอยู่ด้านในนะครับแล้วเราก็ หมุนนะครับ หมุนแกนนะครับให้ตำแหน่งลิ่ม อยู่ตรงลูกสูบขึ้นสุดนะครับ แล้วก็เอาก้อนแม่เหล็กก้อนไหนก็ได้ผมเลือกก้อนนี้นะครับที่ผม mark ไว้นะก้อนนี้นะครับ เอาก้อนนี้นะครับมันมีอยู่4ก้อนเอาก้อนนี้นะครับ ก่อนจะใส่เข้าไปเราตั้งลูกสูบให้ขึ้นสุดนะครับขึ้นสุดคือตำแหน่ง mark นะครับจะ อยู่ข้างหน้านะครับแล้วก็ผมจะ หมุนนะครับหมุนแกนนะครับหมุนแกนใช้คีมนะครับหมุนแกนหมุนกลับนะครับประมาณ10องศานะครับหมุนกลับมาแล้วก็ เอาก้อนแม่เหล็กเนี่ยให้ตรงตำแหน่งคอยนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเลยล็อกเลยนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ตั้งไฟแก่ไฟอ่อนนะครับใส่ไปครั้งเดียวคือติดเลยนะครับเดี๋ยวติดให้ดูแล้วก็ดูจังหวะเดินเบานะครับประมาณไหน ตำแหน่งจุดระเบิดนะครับ ตำแหน่งจุดระเบิดจะอยู่ตรงนี้นะครับตรงคอยพอดีนะครับที่ผม mark ไว้นะครับ จะเสียงดังนิดนึงนะ แต่เห็นว่ารอยเส้นสีแดงๆเห็นไหมครับ ก็ตำแหน่งตรงนะครับแล้วก็เดินเบานิ่งนะครับ เดี๋ยวดับเครื่องก่อน ตำแหน่งตรงเดินเบานิ่งนะครับทั้งที่ใส่แม่เหล็กไปครั้งเดียวนะครับยังไม่ได้ขยับนะครับอันนี้คือ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแป้นเปลี่ยนคอยนะครับแต่ใช้แม่เหล็กที่ของเดิมแปลงมาก่อนนะครับของเดิมแปลงมาละนะครับ มาดัดแปลงต่อไปอย่างที่บอกไว้ข้างต้นว่างานดัดแปลงไม่มีตายตัวนะครับ ไม่มีคำว่าตายตัวไม่มีทฤษฎีที่ว่าของอะไรนะครับคือหลายท่านจะมักจะถามว่าของอะไรนะครับคือผม ไม่ค่อยจะ ให้คำตอบเรื่องนี้เนื่องจาก ของอะไรก็ได้นะครับที่เรามีอยู่นะครับอย่างเช่นสมมุติว่าบางท่านอยากจะแปลงโดยที่ของเดิมยังเป็นเดิมทั้งหมดเลยนะครับยังเป็นทองขาวเดิมหมดเลยถ้าแปลงใหม่เลยต้องใช้อะไรนะครับจะถามคำนี้นะครับผมบอกว่า ผมใช้ของที่มีอยู่ในร้านนะครับก็คืออะไรก็ได้ที่ใส่ได้พอดีนะครับแล้วก็แปลงแล้วเป็นไฟ 12 โวลต์จบนะครับ อย่างที่ผมแก้งานนะครับส่วนใหญ่งานแก้ก็จะเป็นลักษณะนี้คือแปลง CDI มาแต่ยังคงคอยแสงเดิมนะครับเปลี่ยนแผ่นชาร์จเปลี่ยนอะไรมาก็แล้วแต่นะครับคือไม่จบนะครับ คันนี้ก็ต่อเนื่องจากคัน RXK นะครับคันก่อนหน้านี้ที่ผมลงเมื่อวานนะ ก็เหมือนกันนะครับคือแปลง 12 โวลต์คันนั้นทางเจ้าของรถบอกว่าหมดตังค่าดัดแปลงไป 2,000 กว่าบาทแต่ผมมารื้อดูยังเป็นแบบเดิมอยู่เลยนะครับแล้วก็ไฟไม่สว่างเลยนะครับแม้แต่ไฟต่อตรงจากมัดขึ้นมานะครับไม่ผ่านแผ่นชาร์จไฟหลอดไฟ 12 โวลต์ก็ยังไม่ขาดนะครับสตาร์ทเครื่อง ถือว่าไม่เพียงพอถ้าเกิดเราทำไฟ 12 โวลต์เนี่ย ไฟที่ขึ้นมาจากมัดตัวล่างนะครับ ถ้าเราจ้ำตรงหลอดขาดนะครับหลอดขาดอันนั้นเราสามารถไปดัดแปลงเป็นไฟ 12 โวลต์ได้นะครับ ตัวนี้ผมเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนชุดนี้ออกแล้วก็เนี่ยชุดนี้ออกหมดเลยนะครับเปลี่ยนแป้นเปลี่ยนคอยแสง เปลี่ยนยันคอยสตาร์ทแต่คงแม่เหล็กเดิมที่ติดมาให้นะครับแต่ว่าชุดที่ให้มานะครับทาง ลูกค้าบอกว่าเผื่อได้ใช้นะครับก็ถ้าเกิด บางคันก็ได้ใช้นะครับแต่บางคันของเดิมมีอยู่ก็ใช้ได้ผมก็จะเอาตัวนั้นไปนะครับตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้เดี๋ยวส่งคืนนะครับ เดี๋ยวจะ จัดซื้ออุปกรณ์อีก2ตัวนะครับมาดำเนินการต่อก็คือคอยแสง คันนี้ไล่ไปเลยคอยสตาร์ทใช้ของ RXK คอยแสงผมจะใช้ของ RXZ นะครับไฟจะดีกว่า RXK นะครับแผ่นชาร์จไฟเป็นของเวฟ100ตัวเก่าเน้นเป็นของแท้นะครับ ตอนนี้มีปัญหาเรื่องอะไหล่นะครับที่ล่าช้าที่หาได้ยาก ตั้งแต่ผมย้ายมาอยู่ที่หนองคายนะก็บอกตรงอุปกรณ์บางอย่างไปหาซื้อไม่มีของแท้นะครับอย่างเช่นแผ่นชาร์จไฟนะครับแผ่นชาร์จไฟเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ แผ่นชาร์จไฟนะครับผมซื้อมา3ตัวนะครับ ที่จริงผมจะเน้นเป็นของแท้นะครับแต่ร้านแถวนี้ไม่มีของแท้นี่คือปัญหานะครับพอไปซื้อทางร้านจะบอกว่าใช้ได้นะครับขายมานานนะครับ ผมซื้อมา3ตัวใช้ได้แค่1ตัวนะครับปัญหาคือตัวนี้นะครับโหลดไฟเกินทำให้ไฟหน้าไม่สว่าง ก็คือไฟชาร์จก็ชาร์จน้อยแล้วก็คือมันโหลดเกินเอาง่ายนะส่วนตัวนี้นะครับ ไม่โหลดนะครับไม่โหลดคือหลอดไฟขาดเลยนะครับหลอดไฟหน้าขาดเลยเป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับเป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับคือผมไปหาซื้อผมถามหาของแท้แต่ทางร้านไม่มีให้ ส่วนอีกตัวหนึ่งคือใช้ได้นะครับผมใส่ RXK ไปเมื่อวานนะครับก็คือไฟชาร์จอยู่ที่14โวลต์นะครับไฟหน้าก็สว่างใช้ได้นะครับแต่ตัวนี้นะครับ ถ้าผมเข้าไปในเมืองเดี๋ยวผมจะเอาไปเปลี่ยนคืนทางร้าน แล้วก็จะมีปัญหาอีกคือพอไปเปลี่ยนคืนปุ๊บทางร้านก็จะแจ้งว่าขายมานานเกิน10 ปีใช้ได้นะครับก็จะเป็นปัญหาแต่ถ้ามีปัญหาเรื่องที่ว่าถกเถียงกันเรื่องที่ว่าเขาขายมานานเขาใช้ได้แต่ผมเอามาใช้ไม่ได้ผมก็จะโยนทิ้งทันทีเพราะว่ามันราคาแค่ ไม่เกิน200นะครับไม่ได้แพงนะครับของแท้มันราคาประมาณ300กว่าบาทนะครับ นะเนี่ยกล่องเป็นแบบนี้ครับ ทั้งที่ไม่อยากจะใช้งานนะครับแต่ว่าไม่มีทางเลือกนะครับนี่คือปัญหาของ งานที่ล่าช้านะที่ผมแจ้งไปนะคืออุปกรณ์ไม่มีขายแถวนี้นะครับต้องสั่งอย่างเดียวพอสั่งก็จะมีปัญหาเรื่องค่าขนส่งนะครับ บางท่านบอกว่าไม่เป็นไรนะครับบวกไปเลยนะครับแต่มันหลายอย่างนะครับ10อย่างก็10ขนส่งนะครับก็เท่ากับว่าค่าแรงอะไรต่างๆมันก็บวกไปอีกมันก็จะแพงก็เลยเป็นปัญหาที่บางทีก็งานล่าช้านะครับคือหาของนะครับนะ ของอาจจะหาไม่ยากแต่ว่าอาจจะมีราคาแพงถ้าเราสั่งนะครับแต่คราวนี้ตามร้านแถวนี้ ต่างจังหวัดส่วนใหญ่ก็บอกตรงว่าเขาไม่ขายของแท้มันขายไม่ได้นะครับขายตามชุมชนนะครับ ทางชาวบ้านส่วนใหญ่เขาจะเน้นเป็นของเทียมนะครับถูกไว้ก่อนประมาณนั้นนะครับซึ่งผมแปลงงาน12โวลต์เนี่ยผมแปลงมานานเนี่ยเกิน10ปีก็จะใช้เน้นเป็นของแท้นะครับ นะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับในส่วนนี้แต่ผมไม่ดูนะครับแล้วก็ตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่ตั้งจุดระเบิดที่มีหลายท่านถามนะครับก็ประมาณนี้นะก็คือนะครับเราถอดแม่เหล็กออกมาเราตั้งคอยไว้ตรงไหนก็ได้นะครับแล้วก็ตอนที่เราจะใส่เข้าไปเนี่ยให้หมุนแม่เหล็กนะครับให้หมุน แกนคอเหวี่ยงนะครับให้ลูกสูบขึ้นสุดนะครับจะมีร่องริมอยู่นะครับลูกสูบขึ้นสุดแล้วหลังจากนั้นเราก็เทียบนะครับแล้วก็ mark ก่อนว่าเราจะก้อนไหนมันมี4ก้อนนะครับ1 1 2 3 4นะครับเอาก้อนไหนก็ได้แล้วก็ mark แล้วก็ใส่เข้าไปให้ตรงคอยแต่ตอนที่จะใส่เข้าไปตรงคอยให้หมุนตัวนี้กลับประมาณ10องศาหมุนถอยหลังก็คือตามเข็มนาฬิกานะครับ ตามเข็มนาฬิกาหมุนไปประมาณ10องศาแล้วก็ใส่เข้าไปล็อกเลยตัวนี้ผมยังไม่ได้ตั้งไฟแก่ไฟอ่อนใส่เข้าไปครั้งเดียวติดเลยนะครับคือติดง่ายนะครับแต่อยู่ที่แม่เหล็กด้วย A100 เน้นเลยถ้าแปลงcdiให้ถอดแม่เหล็กเก่าทิ้งเลยนะครับที่เป็นรุ่น6ก้อนนะครับ ให้เปลี่ยนมาใช้รุ่น4ก้อน4ก้อนอย่างไรนะครับเดี๋ยวให้ดู4ก้อนก็จะเป็นแม่เหล็กรุ่นอื่นๆที่เป็นพวก Honda เป็นของคาวาก็ได้นะครับที่เป็นแม่เหล็ก4ก้อนนะเนี่ยจะเป็นแบบนี้1 2 3 4แต่ถ้าเป็นของ A100 มันจะเป็นแม่เหล็กตันนะครับกลมๆแล้วก็ข้างในเป็นแม่เหล็กแถบเล็กๆนะครับ6แถบนะครับแบบนั้นน่ะหลายคันแล้วไม่จบนะครับเวลามาแปลงcdiมักจะตั้งจังหวะไม่ได้มีปัญหารถ จามระเบิดนะครับบิดแล้วสะดุดอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะปิดคลิปนานไปนะครับเดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ดูอีกทีนึงนะครับส่วนไฟ12โวลต์ค่อยติดตามทีนึงเนื่องจากตอนนี้ไม่มีคอยแสงนะครับคอยแสงสั่งซื้ออยู่นะครับ ก็ถือว่าติดง่ายนะครับ ครั้งเดียวติดแล้วก็เดินเบาก็โอเคนะครับ แต่จะมีปัญหาอีกทีหนึ่งคือตอนลองวิ่งนะครับนะ โอเคนะครับ งานดัดแปลง cdi A100 นะครับ เดี๋ยวติดตามตอนที่เดินระบบ 12 โวลต์นะครับ อาจจะเป็นคลิปต่อไปนะ เดี๋ยวรอคอยแสงมาก่อนนะครับ